ครับเราก็จะมาดูการ ประยุกต์ จากวัสดุเหลือใช้นะครับทำกังหันวิดน้ำครับ ว่าโรงเรียนของเรานะครับ มีคลองชลประทานไหลผ่านนะครับ คลองชลประทานจากเขื่อนสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สังเกตว่าบริเวณโรงเรียนของเรานะครับ ก็จะแห้งแล้งนะครับในช่วงเทอม2เราก็หวังว่ากังหันวิดน้ำช่วยดึงน้ำขึ้นมาลดน้ำนะครับ หรือว่าเกิดความชุ่มชื้นในบริเวณ ส่วนนี้ได้บ้างนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเพลาแล้วก็ซี่นะครับ เราจะทำให้คล้ายกับล้อรถนะครับ เพื่อให้เกิดการหมุนเหมือนล้อรถเลยนะครับ นี่ก็จะใส่ลูกปืนนะครับ เพื่อลดแรงเสียดทานระหว่างหมุนครับ ให้มัน หมุนได้ดีนะครับ สำหรับตัววงล้อนะครับ เราใช้เหล็กกล่องนะครับ หนึ่งนิ้วนะครับม้วนวงกลมนะครับ เป็นล้อนะครับ เราใช้ประมาณ 3 เส้นนะครับ ซื้อมาเส้นละ120 บาท ส่วนใบพัดเราใช้แปเก่านะครับ มาทุบให้แบนนะครับก็ทำเป็นใบพัดน้ำนะครับ ตัวตักน้ำนะครับ เราใช้เป็นขวดพลาสติกเก่านะครับ เราจะลองขวดใหญ่ก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ไหมเพื่อให้การตักน้ำได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนเป็นขวดเล็กนะครับ ลองดูนะครับ ใส่ให้พอเหมาะก่อนนะครับ ถ้ามันหนักมันเบาเกินไปเราเพิ่มทีหลังได้ เมื่อเราประกอบวงล้อเสร็จนะครับ เราก็ลองมาติดตั้งกับ ที่เสาของเราที่อยู่ที่คลองน้ำนะครับคลองส่งน้ำที่ผ่านมาข้างโรงเรียนของเรานะครับ ก็เสาของเรานะครับ ฝังไว้ความสูงถึงระดับน้ำอยู่ที่ 1 เมตรกับ 5 เซนนะครับ วงล้อเราก็จะที่เราคำนวณมามันก็จะพอดีกับน้ำที่มีนะครับ เราลองใส่ดูนะครับ สังเกตดูขวดน้ำเราจะเป็นเปลี่ยนเป็นขวดเล็กนะครับ ตอนแรกเราลองขวดใหญ่แล้วน้ำมันไม่สามารถขึ้นได้ น้ำมันเบาเกินไปครับ เราได้ เพิ่มแปนะครับ เพิ่มใบพัดน้ำในส่วนด้านล่างอีกนะครับ เราเพื่อให้มันเกิดแรงต้านได้มากขึ้น เพื่อให้ยกน้ำขึ้นมาได้นะครับ จะได้สมดุลกับขวดน้ำที่เรามีอยู่นะครับ หลังจากที่เราเพิ่มใบพัดแล้วก็เปลี่ยนขวดน้ำนะครับ น้ำก็ขึ้นมานะครับ อย่างที่เราต้องการนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นนาข้าวนะครับ ของแปลงเกษตรของโรงเรียนของเรานะครับ ส่วนนั้นเราต่อท่อลงในนาได้เลย เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าคลองน้ำนะครับ แต่รหัสวิทย์น้ำของเราจะ วิทย์น้ำขึ้นมาในสวนด้าน อีกฝั่งของถนนนะครับ ซึ่งเป็นที่สูงนะครับ ปกติเราใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ เพื่อลดหรือว่าสูบขึ้นมาใส่ให้มันชุ่มชื้นนะครับ แต่เราลอง คำนวณดูแล้วว่ามันถ้าเรามีวิธีที่ประหยัดมันคงจะดีนะครับ ก็จะเป็นการใส่รางนะครับรองน้ำนะครับ ให้ไหลไปตามท่อนะครับ ไปในสวนโน้นที่เป็นสนามหรือว่าเป็นคลองข้างทางนะครับ ครับท้ายคลิปก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะครูนักเรียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนักการภารโรงนะครับ ที่ช่วยทำสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ ยังไงขอ ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลด้วยนะครับ สวัสดีครับ